ค่ะ ก็สวัสดีทุกคนนะคะที่รับชมช่อง Bestb3zst Channel อยู่ค่ะ คลิปนี้เบสจะพาทุกคนนะคะ ไปดู Disneyland กัน จริงๆเนี่ย ถ้าอยากจะให้อยู่ในขอบเขตช่องเนี่ย ก็ควรจะเป็นสวนสนุกซาริโอใช่ปะ แต่บังเอิญเนี่ยที่เบสได้ซื้อมาเนี่ยมันก็มีแต่ disney นะคะ ไม่มีซาริโอเลย ก็เป็นอะไรที่แอบน่าเสียดายอยู่เหมือนกันนะคะ โอเค แต่ไม่เป็นไรเบสเชื่อว่าจะต้องมีแฟนคลับ disney หลายๆคนที่ชมช่องของเบสอยู่เหมือนกันเนาะ ไป เบสว่าเราไปชมกันเลยดีกว่าค่ะ อันนี้เนี่ยเป็นเกมชื่อว่า Minecraft นะคะ เป็นแมปชื่อว่า Magic Disney Kingdom อะไรสักอย่างหนึ่งนะ เราก็กำลังจะเดินเข้าไปนะคะ เพื่อก้าวเข้าสู่โลกแห่ง Walt Disney กันเลยนะคะ ส่วนนี้เนี่ยเป็นแผนที่นะคะทุกคน ถ้าหากว่ากลัวจะหลงเนี่ย เขาก็จะมีบอกด้วยนะว่าแต่ละโซนเนี่ยไปทางไหนอะไรยังไงเนาะ และที่สำคัญค่ะทุกคนค่ะ อยากจะบอกว่าเขามีให้เราล่ารางวัลด้วยนะคะ เจ้าสมุดเล่มนี้เนี่ย พอเราไปเจอพวกมาสคอต disney ต่างๆเนี่ย ให้เรายื่นสมุดนี้ให้เขาเซ็นค่ะ พอครบทุกตัวเนี่ย สมมติว่าเราล่าครบทุกตัวปุ๊บเนี่ย เราก็สามารถนำไปแลกรางวัลได้ด้วย เป็นอะไรที่วิเศษมากๆเลยนะคะ ไปเข้าไปดูกันดีกว่า โซนแรกที่เข้ามานะคะทุกคน โอ้โห มีความแบบ magic ปะ magic มาก ดูสิ ตะการตาไปหมดเลยนะคะทุกคน โอ้โห แล้วเบสจะเดินไปทางไหนก่อนดีเนี่ย ตายแล้ว กลัวหลงมากเลย <laughs> อ่ะ โอเคนะคะ ก็เดี๋ยวเบสจะเดินวนๆไปก่อนละกันนะ ทุกคนเห็นไหมคะ มีแบบ นี่เขาทำอะไรกันเนี่ย สวัสดีค่ะ ยืนต้อนรับเรานะคะ เป็นธีมเลยนะ อยากจะถามเขาได้ไหมเอ่ยว่าแบบว่า พี่คะขอโทษนะคะ ไม่ทราบว่าอยากจะไปเครื่องเล่นนะคะ เครื่องเล่นอยู่ทางไหนนะคะ หรือปราสาท disney อะไรก็ได้นะคะ ช่วยแบบนำทางเราไปหน่อยได้ไหม อุ๊ยทุกคนค่ะ เดินมาสักพักหนึ่งเบสเจอกับปราสาท disney ค่ะ สัญลักษณ์ของ Disneyland เลย ถึงแม้ว่าจะไม่เคยได้ไปชมของจริงนะคะ ไปญี่ปุ่นกี่รอบกี่รอบก็ไม่เคยไป Disneyland เลยค่ะ แต่แบบพอได้เห็นในเกมแล้วก็รู้สึก อบอุ่นหัวใจอย่างบอกไม่ถูก ทุกคนเห็นอะไรไหมคะ ทางขวามีคุณมินนี่เมาส์และทางซ้ายมีคุณมิกกี้อยู่ด้วยอะค่ะ จะทำยังไงดีนะ เดี๋ยวเบสเดินไปขอลายเซ็นเขาดีกว่า ฮัลโหล สวัสดีค่ะ ขอลายเซ็นหน่อยได้ไหมคะ นี่ โอ้โหเขาเซ็นให้เราด้วยค่ะทุกคน ไหนขอแอบดูหน่อยสิ ต้องทำยังไงเอ่ย นี่เขาเขียนว่า Minnie Mouse XOXO ด้วยนะคะ ขอบคุณนะคะ แอบไปหาคุณมิกกี้บ้างดีกว่า คุณมิกกี้ค่ะ ความจริงจะพูดภาษาอังกฤษหรือเปล่า ก็สมมติว่าเขาฟังภาษาไทยรู้เรื่องละกันนะคะ คุณมิกกี้ค่ะ ขอลายเซ็นหน่อยได้ไหมคะ เราต้องพากย์เสียงมิกกี้ไหมเนี่ย มิกกี้บอกได้เลยครับผม มาแล้วนะคะ แอบดูนิดนึง โอ้โหเขาเซ็นคู่กันเลยนะคะ มิกกี้เมาส์แล้วก็มินนี่เมาส์ Interact with the cast member to start firework ทำไงอะ นี่นะคะทุกคน เบก็ทำการ interact กับเขาแล้วนะคะ เขาบอกว่าเนี่ยกำลังจะเริ่มจุดพลุนะคะ นี่เห็นไหม อลังการมากที่ปราสาทซินเดอเรลล่าค่ะ โห สวยมากทุกคน ว้าว ตระการตาสุดๆเลยนะคะ เหมือนกับว่าเราได้ไปชมอยู่ตรงนั้นเลยอะ ยังไม่หมด หลังจากที่ดูพลุมาอย่างอิ่มหนำสำราญหัวใจกันแล้วเนี่ย เบก็เดินมาเรื่อยๆนะคะ จนถึงโซน Adventure Land ค่ะทุกคน เดี๋ยวเราเดินเข้าไปดูกันนะ โอ้ทางซ้ายเนี่ยเหมือนเป็นแบบร้านขายของนะคะ มีความเป็นมิกกี้มิกกี้ด้วยนะคะ นี่เราคงจะเข้าใกล้กับ เครื่องเล่นเราหรือเปล่า อันนี้คืออะไรเนี่ย Skipper Canteen World Famous Jungle Cuisine คืออะไรอะทุกคน ขออนุญาตเดินเข้าไปดูนะคะ เอ๋มีอะไรเอ่ย สวัสดีค่ะ มีอะไรขายไหมคะเนี่ย Open โอ้ทุกคน เขามีขนมน่ารักน่ารักขายด้วยนะคะ เอาอะไรดีนะ อันนี้ละกันเป็นลายมิกกี้น่ารักจัง สักสองอันอมยิ้มด้วย เห็นแกกินไปไหมเนี่ย เราก็คือเราไม่ต้องเอาอะไรมาแลกหรอคะ แบบเงินอะไรอย่างนี้ เบสเคยเล่นแมปลอนดอนน่ะ จะซื้ออะไรต้องเอาเงินมาแลกนะ ก็สามารถทานได้ด้วยนะ ทานได้ไหม อ๋อ ไม่เห็นทานได้เลยหลอกลวงหรือเปล่าเนี่ย <laughs> ไม่เห็นทำอะไรได้เลยนะคะทุกคน โอเค ไม่เป็นไรเราเดินออกไปกันค่ะ นี่ค่ะทุกคนเครื่องเล่นชิ้นแรกค่ะ คือ Sweet Family Tea House นะคะ ขออนุญาตดูแมปแป๊บหนึ่งนะคะ ก็คือเป็นเครื่องเล่นชิ้นแรกเลยค่ะ เราจะเข้าไปดีไหม คือจริงๆ อันเนี้ยเบสเคยเล่นแล้วนะคะ มันเป็นบ้านต้นไม้ธรรมดาเลย ก็อาจจะทำให้เราแบบหลงทางได้นะคะ หาทางออกไม่เจอนะ เอาไงดี พาไปเดินนิดนึงละกันนะคะ นี่เนี่ยมันจะขึ้นไปเป็นบ้านต้นไม้แบบนี้ค่ะ แล้วก็ให้เราได้เดินเล่นชมบรรยากาศนะคะ แต่เบสขออนุญาตข้ามไปเลยละกัน เพราะว่าเบสเนี่ยมีเครื่องเล่นในใจของวันนี้ที่อยากจะพาทุกคนเข้าไปชมนะคะ ก็คือเครื่องเล่นนี้เลยค่ะ เป็นเครื่องเล่นที่ชื่อว่า The Magic Carpet of Aladdin ค่ะ ก็คือเป็นพรมวิเศษของอลาดินนั่นเอง เราจะไปเล่นเครื่องเล่นนี้กันค่ะทุกคน นี่คือทางเข้าใช่ไหมเอ่ย โอเค อ๋อ เราก็จะต้อง เอาแล้วเราเข้ามาในเครื่องเล่นแล้ว แล้วเราก็เห็นจัสมินไกลๆแล้วเราจะเริ่มเล่นยังไงกันเนี่ยทุกคน เอ๋เราจะเล่นกันยังไงคะทุกคน อ๋อ เจอละ ใช่ปะ ทำยังไงอะนู่นนู่นนู่นพนักงานเขาอยู่นู่น เราเดินทะลุเครื่องเล่นกันมาแล้วนะคะทุกคน <laughs> สวัสดีค่ะ ขอเล่นหน่อยได้ไหมคะ โอเค เราจะเล่นเครื่องเล่นนี้กันนะคะ พอเล่นเสร็จเนี่ย เดี๋ยวเราจะไปขอลายเซ็นอลาดินกับจัสมินกันค่ะ มีเพลงแบบ A Whole New World ด้วยนะคะ เป็นเหมือนกับได้อยู่ในโลกของอลาดินเลย เวียนหัวไหมเนี่ย ค่ะ ทุกคนคะ ตอนนี้เบสก็เล่นเครื่องเล่นพรมวิเศษเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเบสจะไปขอลายเซ็นอลาดินกับจัสมินกันเลยนะคะ สวัสดีค่ะ คุณอลาดิน อยากจะขอลายเซ็นหน่อยค่ะ โอ้ยน่ารักขอบคุณนะคะ แล้วเมื่อกี้จัสมินอยู่ไหนเนี่ย ฮัลโหลจัสมิน ระยะเวลาเครื่องเล่นหนึ่งเครื่องเนี่ยแอบบอกว่าใช้ระยะเวลาเยอะมากเลยนะคะ <laughs> ต้องมีเวลาเยอะๆจริงๆ ขอลายเซ็นหน่อยค่ะ ขอบคุณนะคะ ไหนขอแอบดูหน่อยได้ไหม นี่อลาดินอยู่หน้าแรกเลยนะคะ แล้วก็มีใครอีกเนี่ย Princess Jasmine แล้วก็ Mickey and Minnie นะคะ ทีนี้มีของขายไหมคะตรงนี้ ไม่เอาของกินแล้วนะคะ ของกินยังทานไม่ได้นะคะ นี่ค่ะทุกคนอันนี้เนี่ยจะเป็นเหมือนกับเครื่องแต่งกายของเรานะคะ แล้วก็มีตุ๊กตาด้วย เบสก็จะเอาเป้มินนี่ละกัน แล้วก็ที่คาดผมมินนี่นะคะ แล้วก็ตุ๊กตาเอาพลูโตดีไหมพลูโตละกันนะคะ แล้วเวลาแต่งตัวก็คือ ตรงนี้นะคะที่เป็นหน้าตาของเราเบสก็จะเอากระเป๋าใส่ไปนะคะ เอาหมวกใส่ที่หัว แล้วก็เอาตุ๊กตามาถือนะคะ แบบนี้น่ารักไหมทุกคน เอ๊ะจริงๆเขาต้องมีเสื้อผ้าด้วยนะคะ เราเปลี่ยนเสื้อเป็นสีเหลืองดีไหมทุกคน ทุกคนว่าเบสเปลี่ยนเป็นสีเหลืองดีไหมคะ ก็คือเอาเสื้อเหลืองใส่นี่ แปลงโฉมเรียบร้อยค่ะทุกคนพร้อมที่จะไปตะลุยโลกของ Disney World ต่อแล้วค่ะ ค่ะทุกคน ตอนนี้เบสก็เดินทางมาเรื่อยๆนะคะ จนถึงในโซนของ Jungle Cruise นะคะ ก็คือจะเป็นเหมือนกับล่องเรือค่ะ อยากจะรู้จังว่าล่องเรือที่ Disneyland ในนี้เนี่ย จะเหมือนกับ Disneyland จริงๆหรือเปล่านะคะ เบสจะพาทุกคนไปล่องเรือกันเลย นี่ทางเข้าอยู่นี่ใช่ไหมคะ ถือตุ๊กตามาด้วยนะเนี่ย โอเคค่ะ เดี๋ยวเราก็จะเข้าไปทางนู้นนะคะใช่ไหม ขอกระโดดข้ามได้ไหมคะ ใจร้อน ไม่ได้อีก อ๋อ ทางนี้ได้ โอเค ขอล่องเรือหน่อยนะคะ เขาก็จะนับถอยหลัง 10 วินะคะ แล้วเขาก็จะพาเราขึ้นเรือค่ะทุกคน
Please slide all the way forward. We get paid for the amount of people we take out, not the number.
เรือมาแล้ว โห มีเรือมาจอดด้วยนะคะทุกคน นี่
And we're off. Like my sense of comedic timing.
เรานั่งอยู่บนเรือกัน แล้วค่ะ
Welcome to the world-famous Jungle Cruise, everyone. My name is Clayton, and I'll be your skipper for as far as we get.
โห เขาพาเราล่องใน ป่านะคะ
We begin our adventure deep in the rainforest where it rains 365 days a year.
แล้วเขาก็จะมีบรรยายอะไรต่างๆนะคะ
You know, that's almost every day.
The Amazon carries 4 times as much water as any other river. A lot of it comes from waterfalls like this one.
ซ้ายมือเป็นน้ำตกค่ะทุกคน ถ้ามากับเพื่อนเนี่ยจะมีเพื่อนนั่งเป็นเพื่อนนะคะ วันนี้เรามาคนเดียวนะคะ เที่ยว Disneyland คนเดียวตามภาษาคนโสดค่ะ
How I could tell that's a python and not a boa?
Oh my god มีงูด้วยค่ะทุกคน
No feathers. We're now entering banana country, so keep your eyes peeled because we might need to split. Now we're on the Nile River of Africa, the longest river in the world,
ด้าน ขวานะคะเป็นเหมือน ลิงอะ
winding across more than 4,000 miles.
กอริลลาปะ
But don't worry, I know a shortcut.
อะไรสัก อย่าง มีช้างด้วยค่ะ
Up here on the left. I can't believe it. It looks like an African bull elephant. You could tell by its large sloping forehead, enormous ears, and huge tusks. This animal is extremely rare. We are very lucky to be able to see one.
โอ
I guarantee that you are not going to see another one of these.
้
<sighs> Never mind.
ช้างเต็มเลยนะคะ มีหลายเชือกเลย ทางนู้นเบสแอบเห็นสัตว์อีกเยอะแยะเลยอะค่ะทุกคน
Here it is, the Great African Veldt, home to a huge array of wildlife. It looks like those lions are settling down to their favorite treat, zebra on the rocks. And as usual, they're sharing their dinner with pride.
โอ้มีสัตว์มากมายเลยนะคะ มีตัวอะไรบ้างเนี่ยทุกคน มีจิราฟปะ แล้วตัวนี้คือตัวอะไรอะ <laughs> มีเสือ มีสิงโต ไม่ใช่สิงโต เอ้ย ไม่ใช่เสือ เป็นสิงโตนะคะ <laughs> ดูสิ มีคนแบบหนีนะคะ มีแรดด้วยใช่ปะ
Oh boy! Right over here you'll see absolutely nothing. You will not see a skipper and his crew being chased by a rhino.
มีเหมือนไฮ ยีน่าด้วยนะคะ
If nobody sees it, nobody has to do the paperwork.
อื้อหือ อ๋อ จระเข้
Over here is Ginger. Careful, Ginger snaps. She's one tough cookie.
น่ากลัวมากนะคะ ไม่รู้ว่าเวลาไปล่องเรือ Disneyland เนี่ย เป็นอย่างนี้จริงๆหรือเปล่า
Behold, Schweitzer Falls, named after the famous explorer and founder of the Jungle Navigation Company, Dr.
ใครเคยไปบอกเบส ได้นะคะ เบสไม่เคยไปเที่ยว Disneyland เลยค่ะ
Albert Falls. We'll go over that later.
แอบกลัวเหมือนกันนะคะเนี่ยทุกคน นี่มีฮิปโปอยู่ใต้น้ำนะคะ มองฟ้าเนี่ยก็เริ่มจะมืดแล้ว นี่ เราล่องเรือกันจนมืดเลยเหรอเนี่ย
Oh no! I mean, hey, I'm happy to announce that we are now offering half-off cruises to the Hippo Pool.
ฮิปโป พู
Why, just last week, they sank 6 boats. But don't worry, folks, only 5 were mine. This one belonged to Skipper Felix.
ก็คืออะไร
I wonder what happened to the front half of Felix's boat.
ล่มเรือไป 5 ลำเหรอใช่ไหม
Oh, just as I thought. Washed ashore only to be taken over by a family of chimpanzees.
ชิมแปนซี ค่ะ
I hate it when I'm right. Looks like one of the chimps has taken the mic.
เริ่ม มืดแล้วว่าไม่มีไฟเนี่ยเหรอคะ Disneyland
Let's listen in.
สวัสดีค่ะ
That's great.
น่ารักทุกตัวเลย
I'm going to have to remember that one.
ซ้ายมือด้วยป่ะชิมแปนซีป่ะ มืดเกินไปอ่ะ น่าจะมีไฟส่องหน่อยนะ จะมีผีโผล่มาไหมเนี่ย ไม่น่าหรอกมั้งเนาะ
And now, the moment you've all been waiting for.
ดิส นีย์แลนด์
The amazing, the colossal, the stupendous, the eighth wonder of the world, the backside of water.
โอ้ยข้างหน้าเห็นเหมือนเสือหรือเปล่า ใช่เสือไหมคะทุกคน
There's no telling what we'll find in here. So, you keep your eyes open. I'm going to keep mine closed.
ว้าย น่ากลัว แต่เสือหน้าตาน่ารักดีนะคะ ฮัลโหลไทเกอร์น้อย น่ารักจัง อันนี้เป็นเหมือนแบบขุมทรัพย์ทองคำหรือเปล่า ว้าว อันนี้คือตัวอะไรอะทุกคนเหมือนลิงเลยปะ ใช่ลิงไหม จมูกแบบใหญ่มาก <laughs>
Do we still have everybody? If you're not here, raise your hand.
อ๋อ
Hey, look what we found. The secret bathing pool of the Indian elephant.
ช้างนะคะ Indian Elephant ค่ะทุกคน
It's okay to stare. They have their trunks on. I think the big one has been in the shower too long. Look at all those wrinkles. Elephants are really mischievous creatures. Sometimes they like to spray our boats as we go by. Uh-oh,
อ๋อเขา พ่นน้ำมาโดนเราด้วยนะ
he's coming back up.
คะ
Don't do it. Don't do it. Phew.
<laughs> โดนดุเลยเห็นไหม
That was close.
<laughs> และนี่ก็คือครบแล้วเหรอ ใช่ว่าข้างหน้าคือครบแล้วหรือเปล่า อย่าพ่นสิเปียกหมดเลย เดี๋ยวต้องไปเที่ยวต่อนะ เดี๋ยวไม่สวยนะ
Now, what's a Jungle Cruise without a Jungle Cruise souvenir? Here we have the official gift shop. You may be asking yourself,
มี gift shop ด้วยนะคะที่นี่
why does it say lost and found? Well, I'll tell you.
แต่ว่ามันเป็นแบบ
Lost are treasures left behind by the adventurers before you.
Lost and Found ค่ะ ก็คือเป็นเหมือน กับ gift shop แบบ
Found are amazing deals at rock bottom prices.
ที่เราไม่สามารถจะลงไปช้อปปิ้งได้ใช่ปะ ถือตุ๊กตาเมื่อยแล้วนะคะ ขออนุญาตแบบวางตุ๊กตาก่อน อ๋อ เหมือนจะถึงฝั่งแล้ว ยังสนุกอยู่เลยอ่ะ
This has been the world-famous Jungle Cruise. I hope you enjoyed the trip today. If you did, my name is Clayton. If you didn't, my name is Felix.
<laughs> โอเคค่ะ เคลตัน ฟิลิกซ์ เอาอะไรดี เคลตันละกัน ขอบคุณนะคะ ทุกคนค่ะ นี่เพียงแค่ 3 เครื่องเล่นเท่านั้นนะคะ เอาจริงๆ ถ้าให้นับจริงๆก็แค่ 2 อ่ะ เพราะว่าเราแบบไม่ได้เข้าไปที่ Swiss Family Tree House ใช่ป่ะ พอเบสบอกว่ามันเป็นเหมือนเขาวงกตอะค่ะ แล้วมันคือเบสอาจจะเดินหลงแล้วเสียเวลาได้นะคะ ค่ะ ก็เบสรู้สึกว่าเรายังมีเครื่องเล่นอีกมากมายทุกคนให้แบบได้ไปเที่ยวกันใน Disneyland ทิปในคลิปนี้นะคะ แต่ว่าเบสอาจจะต้องมีความจำเป็นจะต้องหยุด part แรกแต่เพียงเท่านี้นะคะ ไม่งั้นเนี่ยระยะเวลามันจะยาวกว่านี้แล้วมันจะดูน่าเบื่อกันได้นะคะ ถ้าหากว่าใครเนี่ยอยากจะดูเบสพาเที่ยว Disneyland จนครบเนี่ย จะต้องติดตามชมกันต่อใน EP หน้านะคะสำหรับ EP นี้เราลากันไปที่ Jungle Cruise ละกันนะคะ บ๊ายบายค่ะทุกคน ไว้เจอกันใหม่นะ ไว้มาเที่ยวกันอีกนะคะ